สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 012 Thailand นะคะ วันนี้ทาง 012 เราจะพามารู้จักวิธีการเดินทางในประเทศอังกฤษค่ะ ว่ามีแบบไหนบ้าง แบบแรกก็คือ bus ค่ะ จะมีตามแต่ละเมืองราคาค่อนข้างจะถูกอย่างในเมืองไบรตันเราสามารถซื้อได้ในแอป Brighton and Hove ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เดินทางได้ไม่จำกัดใน 24 ชั่วโมงแล้วแต่ว่าเราจะซื้อตั๋วแบบไหนค่ะ หรือเหมา 7 วันก็ได้ราคาก็อาจจะคุ้มกว่าสำหรับคนที่เดินทางทุกวัน แต่ทางนี้ทั้งนั้นเราสามารถใช้บัตรเดบิตเครดิตแตะได้ มันจะตัดบัตรเราทุกๆ ตอนกลางคืนของวันนั้นค่ะ แต่ถ้าในลอนดอนแนะนำว่าให้ใช้ Oyster Card ดีกว่าค่ะ เพราะว่าสะดวกใช้ได้ทุกที่เลย ต่อมาคือโดยรถไฟค่ะ ซื้อผ่านทาง Trainline แอปได้เลยค่ะ มี Railcard ผูกก็จะถูกลงยิ่งขึ้นค่ะ เป็นแอปที่สะดวกสบายมาก บอกได้ด้วยว่ารถไฟที่เราขึ้นถึงไหนแล้ว ถัดไปคือ Uber หรือแท็กซี่ค่ะ คือการเดินทางส่วนตัวแต่อาจจะแพงหน่อย มีรถให้เลือกหลายแบบด้วยค่ะในแอป ถ้าไปหลายคนก็อาจจะคุ้มกว่าเดินทางสาธารณะนะคะ ต่อมาคือ Underground ค่ะ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินมีแค่ในลอนดอนนะคะ เราสามารถใช้บัตรเดบิตหรือ Oyster Card แตะได้ค่ะ อยากจะแนะนำแอป Tube Map ไว้เปิดขณะเดินทางด้วยค่ะ สะดวกมากๆเลย ถัดไปคือสกูตเตอร์ค่ะ อันนี้จะมีอยู่บางเมืองเท่านั้นนะคะ แนะนำให้โหลดแอป City Mapper ค่ะ ตัวช่วยในการเดินทางดีมาก ไม่มีทางหลงแน่นอนค่ะ สุดท้ายที่อยากจะแนะนำคือ National Express ค่ะสำหรับคนที่อยากจะเดินทางไปเมืองต่างๆ รถก็จะคล้ายๆกับรถบัสรถทัวร์บ้านเราเลยค่ะ ราคาจะดีกว่ารถไฟนะคะ แต่ก็แล้วแต่ช่วงเวลาที่เราซื้อด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การเดินทางที่อังกฤษสะดวกมากๆเลยใช่ไหมคะ อยากให้ทำคอนเทนต์ไหนเม้นต์มากันได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ